สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะแม่วีก็จะมีสูตรดีๆเคล็ดลับดีๆนะคะสำหรับ ใส่ปุ๋ยบำรุงนะคะ ต้นไม้ของเรานะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาบำรุงแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายนะคะ เราจะปลูกวิธีไหนปลูกแบบในน้ำนะคะปลูกในน้ำแบบนี้นะคะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ หรือว่าเราจะปลูกในกระถางแบบนี้นะคะ ในกระถางที่แม่วีปลูก ใช้ทรายปลูกนะคะ หรือจะปลูกแบบนี้นะคะ กระถางเล็กๆแบบนี้นะคะ หรือว่า จะปลูกเอาดินปลูกนะคะ วันนี้ ก็จะมาบำรุงด้วยวิธีนี้เลยค่ะ จะปลูกแบบไหนวิธีไหน ก็บำรุงด้วยสูตรนี้ได้เช่นกันนะคะบำรุงให้ออกดอกเยอะนะคะ ให้มีใบที่เขียวงามนะคะสำหรับใบเหลืองๆแบบนี้นะคะ อันนี้แม่วีปลูกไว้ในน้ำนะคะ นี่ค่ะ ปลูกแบบนี้ก็บำรุงด้วยสูตรนี้เลยจ้ะ ปลูกแบบนี้ก็บำรุงด้วยสูตรนี้เช่นกันนะคะ จะเป็นสูตรไหนนะคะที่จะใช้บำรุงแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายของเรานะคะ ให้สวยงามตลอดเวลาเลยนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าแม่วีจะใช้สูตรไหนนะคะ และสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะแม่วีก็จะใช้เป็นนะคะ ผงชูรสนะคะคุณผู้ชม ผงชูรสคุณผู้ชมจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ก็ในผงชูรสก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ก็จะช่วยเร่งการแตกรากบำรุงรากได้เป็นอย่างดีนะคะคุณผู้ชมเร่งรากเร็วนะคะ ต้นไม้ของเราก็จะโตเร็วแข็งแรงเร็วนะคะ ต่อไปแม่วีก็จะใช้เป็นถ่านเนาะ ถ่านก็จะเป็นปุ๋ยอย่างดีนะคะบำรุงต้นไม้ของเรานะคะทำให้ต้นไม้ของเราโตเร็วนะคะบำรุงให้ดอกไม้ของเรานะคะ สดอยู่เสมอนะคะ ช่วยฟื้นฟูนะคะ สภาพดินให้ดีขึ้นนะคะ และก็ยังช่วยนะคะ ปรับสภาพดินนะคะ ที่เป็นกรดให้ดินมีสภาพดินที่ ดีนะคะร่วนซุยดีค่ะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ และสำหรับถ่านหุงต้มนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถหาซื้อได้นะคะ ตามร้านทั่วไปนะคะ ตามท้องตลาดนะคะ ต่อไปแม่วีก็จะมาเริ่มลงมือทำเลยนะคะ และสำหรับขั้นตอนแรกนะคะแม่วีก็จะนำน้ำนะคะ น้ำเปล่านะคะ เทลงไปในแก้วถ่านเลยนะคะ คุณผู้ชมนะคะเท ให้เต็มเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชม จากนั้นเราก็คนนะคะ คนให้ถ่านนะคะ เป็นสีดำเลยค่ะคุณผู้ชม คนให้สารใน ถ่านนะคะ ออกมาให้มากที่สุดเลยนะคะ แร่ธาตุของถ่านนะคะ จากนั้นให้คุณผู้ชมนะคะ ตั้งไว้นะคะ ตั้งไว้ประมาณนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ให้น้ำของถ่านนะคะ เป็นสีดำนะคะ แล้วนี่เลยค่ะคุณผู้ชมแม่หวีก็ได้ตั้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ถ่านของเราก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งแร่ธาตุของถ่านนะคะจะออกมานะคะ ในครึ่งชั่วโมงที่เราตั้งไว้นะคะ จากนั้นแม่วีก็จะนำนะคะมากรองเลยค่ะ กรองเอาแต่น้ำดำๆเลยนะคะ และหลังจากนั้นให้คุณผู้ชมนะคะ เติมน้ำลงไปเลยค่ะ น้ำปุ๋ยของเรานะคะจะอยู่ที่1ลิตรนะคะ ประมาณ1ลิตรนะคะ จากนั้นให้คุณผู้ชมนะคะ เติมผงชูรสนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะลงไปนะคะ1ช้อนชานะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะคุณผู้ชม ใช้1ช้อนชาค่ะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชม ใส่ไปเลยนะคะ ผสมลงไปเลยค่ะ เมื่อผสมได้แบบนี้นะคะแม่หวีก็จะนำไปบำรุงเลยค่ะ แพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายนะคะ และสำหรับสูตรนี้นะคะ ช่วยบำรุงให้ต้นไม้แข็งแรงนะคะ โตเร็วเร่งการแตกรากแตกกอนะคะ เร่งดอกให้สวยงามนะคะคุณผู้ชม ปลูกในทรายแบบนี้นะคะ เราก็บำรุงด้วยสูตรนี้เลยค่ะ เร่งดอกนะคะ ให้เขามีดอกอีกเยอะๆนะคะคุณผู้ชม มีดอกเดียวนึงนะคะ เร่งดอกเลยค่ะคุณผู้ชม เร่งรากเร่งดอกบำรุงให้ต้นไม้ของเรานะคะ แข็งแรงนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ ต้นไม้แข็งแรงต้นอวบนะคะ ให้ออกดอกมาอีกเยอะๆนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ สำหรับที่ปลูกในน้ำแบบนี้นะคะคุณผู้ชม เราก็บำรุงได้เช่นกันนะคะบำรุงให้รากออกเยอะๆนะคะบำรุงให้ต้นของเขาเขียวงามนะคะ ไม่เหลืองแบบนี้นะคะแม่วีก็จะใช้ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ในน้ำเลยนะคะนี่ค่ะ ใช้สูตรนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ แล้วเราก็นำมาใส่ไว้ที่เดิมนะคะปุ๋ยของเรานะคะก็จะช่วยนะคะ นี่ค่ะ รากก็จะกินอาหารนะคะที่ปุ๋ยที่แม่วีใส่ลงไปนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ บำรุงด้วยสูตรนี้นะคะ หรือว่าจะปลูกลงดินนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะแม่วีได้ปลูกลงดินนะคะอันนี้เป็นทรายนะคะสำหรับกระถางนี้เป็นทรายนะคะแล้วก็แม่วีก็ปลูกลงดินก็บำรุงได้เช่นกันนะคะบำรุงด้วยสูตรนี้เลยนะคะคุณผู้ชม แพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายของเราต้นเล็กๆนะคะไม่โตเท่าไหร่ไม่มีดอกเท่าไหร่นะคะเราก็บำรุงด้วยสูตรนี้นะคะเร่งเขียวเร่งโตนะคะเร่งบำรุงให้ดอกออกเยอะๆนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นวิธีการนะคะบำรุงต้นแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายนะคะไม่ว่าเราจะปลูกแบบไหนนะคะปลูกในน้ำแบบนี้ชำในน้ำแบบนี้นะคะเราก็บำรุงได้เช่นกันนะคะปลูกลงดินเราก็บำรุงได้เช่นกันนะคะบำรุงให้โตเร็วแข็งแรงนะคะปลูกในทรายนะคะใช้ทรายปลูกนะคะ ก็เจริญเติบโตได้เร็วรวดเร็วนะคะคุณผู้ชมเร่งรากบำรุงให้โตเร็วเป็นปุ๋ยอย่างดีนะคะสำหรับ ถ่านหุงต้มของเรานะคะสูตรนี้นะคะก็จะทำให้แพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายนะคะโตเร็วแข็งแรงเร่งดอกเร่งผลนะคะเร่งรากได้เป็นอย่างดีนะคะ ค่ะและสำหรับสูตรนี้และวิธีนี้นะคะคุณผู้ชมก็ลองนำไปบำรุงนะคะคุณนายตื่นสายแพรเซี่ยงไฮ้ได้เลยนะคะสำหรับสูตรนี้ก็เป็นสูตรง่ายๆนะคะที่ต้นไม้ของเราจะเจริญเติบโตนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะคะคุณผู้ชมชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ